สวัสดีครับ ผมได้คุยกับพี่แดงครับ พี่แดงครับ แกถูกเลขเจ็ดเก้าล่าง เจ็ดแปดล่าง เก้าศูนย์ล่างครับ เกี่ยวกับทะเบียนรถแทบจะทั้งนั้นเลยครับ งวดนี้ครับ ไม่เกี่ยวกับทะเบียนรถ ไม่เกี่ยวกับ <coughs> อิหยังเลย ถามว่าเกี่ยวกับผีไหม พี่แดงแกก็ตอบบ่ได้ครับว่ามันเกี่ยวกับผีบ่ แต่ในความฝันเนี่ยคือ แกบอกว่า มีคนน่ะ ชวนแกไป แล้วก็ไปนอนบ้านร้าง มันแปลกมากครับ เดี๋ยวจะ <coughs> เดี๋ยวจะไปฟัง หลังจากว่าที่รู้มันรู้ต้องจะสวยอย่าง หลังที่ว่าพี่แดงครับ แกถูกเลขแล้ว เก้าศูนย์ แกมาฝันต่องวดเลยครับ เพิ่นน่ะมาฝันว่ามีคนน่ะมาจ้างให้พี่แดงครับไปส่งของ ซึ่งพี่แดงแกเปิดร้านขายของนะครับเนาะ แล้วมีคนจ้างครับให้พี่แดงไปส่งของอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วพี่แดงก็เอาของครับ เต็มรถเลยเพื่อที่จะไปส่ง ผมถามว่าของที่ว่าเขามาจ้างคืออะไร พี่แดงตอบได้คำเดียวครับว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้เลยว่าเขาจ้างหยังใส่หลังรถบ่ฮู้เลย มีแค่หน้าที่ขับรถเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าเขาเอาหยังใส่หลังรถไม่รู้เลย รู้แต่ว่ารถมันหนักๆ เพิ่นก็ขับรถไปครับ ขับรถไป ขับรถไป แล้วก็ไปเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็ขี่รถเข้าไป แล้วก็เห็นหมู่บ้าน ถามว่าเจริญไหม หมู่บ้านนั้นคือเจริญมากนะครับ บ้านหลังนี้ก็สวย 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 คือเขาทำความสะอาดเรียบร้อยดีมากครับ แต่ว่าเพิ่นพอขับรถไปสักพักหนึ่งครับ แล้วไปสะดุดตากับบ้านแฝด เป็นบ้านแฝดเลยล่ะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว บัดพอขี่ไปหอดเสร็จปุ๊บ แล้วก็เขามีคนครับมาโบกมือให้จอด บอกว่าถอดแหละ ประมาณนั้นครับ หลังจากนั้นครับ เขาก็ให้พี่แดงครับ ยืนรอก็จะมีคนครับ ยกของยกยังครับ ไปไว้หน้าบ้าน บ้าน บ้านแฝด มันแปลกมากครับ พี่แดงแค่บอกว่ามันแปลกมาก บ้านอื่นนี่คือสะอาดสะอ้านมาก ต้นไม้อะไรคือไม่รก แต่สองบ้านแฝดครับ มันเป็นบ้านร้าง ต้นไม้กกไม้เครือไม้เถาวัลย์ครับ ขึ้นรกเต็มทั้งบ้านเลยครับ ทั้งสองหลังเลย มันเป็นบ้านแฝด เขากับพากันขนของครับ เอาไปไว้หน้าบ้านทั้งสองหลังเลย ขนของเต็มเลย พี่แดงครับ ไม่รู้ว่าเขาขนอะไรครับมา ตอนแรก บัดพ่อเพิ่นลงจากรถแล้วมายืนดูครับ เขาขนพวกโต๊ะตู้เตียงพวกตู้เสื้อผ้าครับ เอามาไว้ทั้งสองบ้านเลย หลังจากนั้นครับ เขาบอกว่าให้พี่แดง นอนอยู่บ้านหลังนี้ พี่แดงครับ แกสายหัวเลยครับแกบอกบอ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 ใช่ไหมแกกลัวมาก แกกลัวมาก สุดท้ายครับ แกต้องจำใจนอนอยู่บ้านหลังนั้นครับเพราะว่า เขาจ้างพี่แดงมาส่งของ แต่ว่าเขาไม่จ่ายเงินให้พี่แดงครับพี่แดง จำใจครับต้องนอน แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปเขาไปนอนในบ้านเอ๊ะ ไม่ได้เข้าไปนอนในบ้านคือนอนอยู่ข้างนอกหน้าบ้านครับ ไม่กล้าเข้าไป เข้าไปไม่ได้ ฮกกับฮกต้นไม้เครือไม้เถาวัลย์เต็มหมดเลย แค่หาทางเดินเข้าไปคือเดินเดินไม่เจออยู่แล้ว แกนอนอยู่ข้างหน้าเลยครับ ตั้งแต่มาส่งของครับตั้งแต่ตอนกลางวันครับจนถึงดึกๆแกก็ไม่ได้เข้าไปครับ ปวดเงียวหิวเข่า ก็ไม่ได้กิน ปวดเงียวก็บ่ได้เงียวหิวเข่าก็บ่ได้กินแกบอกในความฝัน ระแวงซ้ายระแวงขวาครับไม่เจอใครไม่มีใครเลยสักคนครับตอนที่ว่าเขาเรียกให้เรามาจอดรถอ่ะมีคนแล้วก็ก็มีคนยกของลงมาหลังจากนั้นครับหายหมดเลย พี่แดงเพิ่นก็เลยบอกเด็กไปใส่เพราะว่าเขายังไม่จ่ายตังค์ ก็เลยนอนรออยู่นอนรออยู่หน้าบ้านนอน แต่ไม่หลับเพิ่นว่า นอนไม่หลับนะ กลัว กลัวมากๆว่าซั่น แต่สิ่งที่ ในบ้านอ่ะมันหกแต่สิ่งที่ว่าแกมองเห็นชัดมากก็คือมันเป็นจะมันจะเป็นไข่ๆ เป็นช่องที่ว่าเขาเสียบเอกสารครับมันจะเขียนตัวเลขช่องนี้กับช่องนี้ครับมันเป็นบ้านแฝดเนาะ ตัวเลขที่ว่าพี่สาพี่พี่แดงครับแกเห็นในความฝันเนี่ย มันก็อยู่ต่อหน้าต่อตาพี่แดงเลยครับเลขที่บ้านฝั่งหนึ่งมันเขียนว่า สี่เจ็ดห้า บ้านแฝดอีกครั้งหนึ่งครับมันเขียนกันว่าสี่เจ็ดศูนย์ นี่คือเลขที่บ้านแฝดครับที่ว่าพี่แดงไปส่งของในความฝัน ส่วนรถ เลขที่รถเอาไหม ไม่ต้องเอาหรอกครับเพราะว่าพี่แดงแกบอกว่า ไม่รู้มันเป็นรถใครหูแต่ว่าเขาใส่ให้ขับรถมา มันไม่ใช่รถของพี่แดงครับ ทะเบียนรถครับตัดทิ้งไปเลย เอาแค่เลขที่บ้านก็พอ เลขที่บ้านล้างครับที่ว่าพี่แดงแกฝันก็คือสี่เจ็ดห้า หลังนึงอีกหลังนึงคือเป็นเป็นสี่เจ็ดศูนย์นี่คือเลขที่บ้าน หลังจากนั้นครับพี่แดงแกบอกว่าแกก็บ่ได้นอนนะหิวก็หิวเงียวเงียวกับปวดหลับก็บ่ได้นอน จนยางไปยางมานั่งนั่งลุกยังลุกครับจนตัวเองรู้สึกสะดุ้ง สะดุ้งตัวตื่นครับ นี่คือความฝันของพี่แดง ทุกครั้งครับที่แกฝันแกจะฝันแม่นนะครับแกจะฝันแม่นนะงวดนี้ครับก็ลองเหมือนครับเด้อสี่เจ็ดห้าหรือจะเป็นสี่เจ็ดศูนย์หรืออาจจะเป็นสี่หนึ่งห้าหรือสี่หนึ่งศูนย์ ผมจะเขียนไว้ให้นะครับผมจะเขียนไว้ด้วยทำไมถึงผมเขียนให้ด้วยเพราะพี่แดงแกเป็นคนที่พูดออกจากปากว่าแกฝันเห็นเลขสี่เจ็ดห้ากับสี่เจ็ดศูนย์แต่ว่าพี่แดงครับแกจะไปซื้อเพิ่มเป็นสี่หนึ่งห้ากับสี่หนึ่งศูนย์ผมจะเขียนให้ด้วยครับ เพื่อเลขมันออกมาเนาะ สมมติว่าถ้าเลขออกมาสี่หนึ่งศูนย์สิ มือนั้นกบหน้าบอกแค่สี่เจ็ดศูนย์นะไม่ได้บอกสี่หนึ่งศูนย์นะประมาณนั้นครับผมจะเขียนไว้ให้อยู่ครับนะจะเขียนไว้ให้อยู่เพราะว่าพี่แดงแกซื้อเพิ่มเติมเลย บางเทื่อครับผมเข้าใจว่าเลขบางเลขมันมันหลายตัวเนาะบางคนมักเลขแค่ความฝันแค่ตัวเดียว จริงครับผมก็มักตัวเดียวเหมือนกัน แน่จริงกับฝันตัวเดียวไปโหลดถือตัวเดียวไปโหลดกับประมาณนั้นครับ ความคิดไปผม <laughs> ผมก็ประมาณนั้นครับเหมือนกันครับแต่ว่าผมพอมาเจอหลายๆคนครับที่บอกความฝันให้ฟัง ผมก็เข้าใจนะ ว่าคนเราครับบางทีฝันเห็นตัวนี้แต่ว่าไปชอบอีกเลขตัวหนึ่ง เลขมันดันออกตรงที่ว่าเราชอบ ประมาณนั้นครับ ผมก็เลยจะพยายามเอาตัวเลขความฝันของแต่ละคนครับที่ว่าเล่ามาเอามาเขียนให้ทุกคนได้ให้มันครบเลยนะ บางคนฝันได้เลขตัวนี้แล้วไปซื้อเราชอบตัวเลขตัวนี้นะครับนะครับเนาะจะพยายามเอาตัวเลขทั้งหมดที่มีมาเขียนให้ฟังมาเขียนให้ดู ออกไม่ออกไม่รู้แต่จะเขียนให้ทุกคนได้ดูเฉยๆครับ สิบหกเมษายนหกเจ็ด หวังว่าตัวเลขของพี่แดงจะเข้าอีกครับ แกเข้าเลขมาหลายงวดแล้วนะเจ็ดเก้าก็เป็นเลขล่างเจ็ดแปดก็เป็นเลขล่างเก้าศูนย์ก็เป็นเลขล่างงวดนี้ไม่แน่ครับอาจจะเป็นเลขล่างอีกก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าหรือสี่เจ็ดนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ขอให้ออกครับขอให้ออกตรงตรงตรงเป๊ะ นะครับให้มันออกอีกครับ ผมถามเลยว่าเมื่อกี้ถูกเยอะบ่พี่แดงแกเป็นคนที่ว่าค่อนข้างที่จะซื้อเลขเยอะพอสมควรครับเมื่อกี้แกก็ได้ประมาณหนึ่งได้ประมาณหนึ่งกับหลายหมื่นเติมครับขนาดถูกเลขแค่สองตัวไหนเพราะว่าแกเป็นคนที่ว่าซื้อเลขหนักนะ แต่ละผมบ่ ผมกันหนักเหมือนกันครับ ถือเลขบ่บ่ ซื้อหนัก ถือบ่ ฮึ <laughs> บ่ถือครับงวดนี้ครับให้ทุกคนครับลองพิจารณาเบิ่งครับเนาะสิบหกเมษายนหกเจ็ดความฝันพี่แดงขอให้ทุกคนครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้รางวัลใหญ่ๆขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ